โอ้โห โอ้โห โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงดี อยากสิร้องไห้จริงๆบักสันเอ้ย แม่งใจรู้ดีกูเครียด คิดเลยไม่ออก เครียดกินใบไม่เกณฑ์ขึ้นสูงอยากจะร้องไห้จริง กราบสวัสดีสวีดัตครับผมวันนี้เราจะพามาหาเมนูนัวบอนัวบอเราจะพาเพื่อนๆครับมาใส่เบ็ดเรามาลุ้นกันครับว่าปลามันจะกินเบ็ดให้ไหม วิถีชีวิตบ้านๆครับผม นี่ครับเราจะใช้ ปลาหมึกตากแห้งเป็นเหยื่อครับแต่ผมว่าเอาไปกินก็ดีนะไม่ต้องเอามานี่เราซื้อเอาไปทอดเลยแจ๋วกว่าเยอะ หนึ่งคันผ่านไป เก๋าเอ้ยโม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 ลูกเร็วมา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  มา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  ครับช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับตังเราก็ไม่ค่อยมีแต่เราต้องประหยัดหากินแบบคลาสสิกคลาสสิกครับผม เก๋าเอ้ยโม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 ลูกมาเร็วโอ้โหเลือดไหลแก้วรู้สึกจะลึกน่าดู มามาลูกมา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวและในหญ้าน้ำน้ำแบบนี้จะมีอะไรครับ โอ้ปวก มาลูกมาแล้ว เอาสักหน่อยมื้อนี้ มากินเลยที่ปลาหมึกอย่างแพงมาให้กินในลูกเร็วๆอันนี้คือไส้เดือนครับผม ดูครับดูนิ้วยิ้ม อะเอ๋ เมื่อเช้าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยลองความเหนียวโอ้สาสักมาทั้งตัวเพิ่งรู้เนี่ย ฟันไม่เข้าเกาเลือดออกลูกมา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 เจ๊ใส่เจ๊แหวนเจ๊นาฬิกาสุนตีนอ้วไม่เจี๊ย ผมอึ่งเด็กอ่างตะพึ่งผมไม่ใช่คนทะลึ่งผมเป็นคนสายฮา บางคนเขาเรียกผมไม่โหดไม่จริงหรอกขอโทษผมก็เหมือนคนบ้างานหนักผมคือถอนมันรายได้ต่อวันอยู่ที่สามร้อยกว่าช่วงนี้ผมเริ่มสบายช่วงนี้ผมเริ่มสบายมาเลี้ยงหมาให้นายฟันเสือหายไปไหนวะ ฝากติดตามเพลงแสบด้วยนะครับผมเพลงนี้ดังมาสามสิบปี กระเดือนขี้กระเดือนครับ เจ้าของบอกอยู่ว่าวันนี้ โอ้ย น้ำมันหมดอีกแล้ว หืม ชื่นใจ นัวบอนัวบอมึงเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมายามอีกรอบหนึ่งให้มันกินเงียบๆก่อน
One hour later.
เอาได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะมากู้เบ็ดครับเรามาลุ้นด้วยกันว่าจะได้ปลาไหม โอ้โหคันแรกอะ ว่างเปล่า วันนี้เราจะมีกับข้าวไหมเนี่ยโอ้ย โอ้โห สงสัยปลาซิวกินของกูหมดเลย ตัวนี้เป็นไรเอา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 เดือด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  นี่เนี่ย ตัวแรกของวันนี้ครับ เฮ้ย มาดิเออเฮ้ย โอ้โห อีปลาหมอย่างเกลือ ว้าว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  โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตึกตักตึกตัก เฮ้ยเฮ้ย มันยิงวะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โห ไม่รู้จะพูดยังไงดี อยากที่ร้องไห้จริงๆบักเลย เอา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 หาบ้านเลยเอา โอ้ยเสียดายตัวเมื่อกี้เนี่ย หมดแล้วครับเครียดที่ผายเลยเมื่อกี้ผมกล่าวว่าถ้าได้ตัวนั้นมานะ ผมบอกเลยวันนี้นัวบอนัวบอแม่งเสือกรูอีกโอ้โหเครียด คิดเลยไม่ออก เครียดกินใบไม่เกณฑ์ขึ้นสูงเครียดกินน้องไห้จริงผมจะกะว่าผมจะเอาไปย่างให้ เอฟ ซี ดูแต่สุดท้ายก็ไม่แดกเหมือนเดิม
อ้าวว่าไงน้องพี่มาเยี่ยม มึงเป็นไรเขาถึงจับมึงอ่ะ
เขาบอกผมขโมยปลาผมไม่ได้จับปลาเลย
อ้าวแล้วเขาจับมึงทำไมอ่ะ
ก็ผมไม่ใส่เบ็ดบอกเขาแต่ผมไม่ได้จับปลา
อ้าวยิบหายแล้วไอ้หามันก็เข้าข่ายอันเดียวกันนั่นแหละ
ใช่เหรอก็ผมไม่ได้จับไม่
เออโอ้มึงเข้าใจคนละแบบ
ไม่ได้เอามือไปจับเลยนะใส่เบ็ด
เฮ้ยมึงไปขโมยปลาเขาเนาะ โอ้ยนี่ ดีแล้วอยู่ในนี้แหละ วันไหนเขาจะปล่อยอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> เอาแล้วสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาเยี่ยมใหม่
โอ้ยถึงพรุ่งนี้เลยแล้วประกันเอาก่อนสิ
เฮ้ยยังไม่มีตังค์เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่เดี๋ยวไปหาตังค์ก่อน อยู่ดีล่ะอย่าเกเรอีกล่ะ
ฝากปิดคลิปไปด้วย
<laughs> ไม่เป็นเอาปีลูกปีไปก่อนอ่า
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม กินดีหนีเที่ยว ประกันกูเอากูออกด้วย